จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังมองหา coin ในเกม FIFA 15 FIFA 16 และ FIFA 17 ทางเรามีจำหน่ายให้ในราคาถูกที่สุด FIFA 15 Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับฟีฟ่า17 The Journey ครับผมสำหรับตอนนี้นะต่อจากตอนที่แล้วกันเลย เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วล่ะ น่าจะใกล้อวสานแล้วครับผม นัดต่อไปนะครับผม FA ครับรอบรองชนะเลิศเจอทีมเก่ายืมตัวของเรานะครับผมนิวคาสเซิลถ้าชนะก็น่าจะไปเจอกับลิเวอร์พูลในรอบชิงนะโอ้โหนี่ดราม่าเลยครับผม ไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่า มาเลยครับผม FA ครับนะฮะเอ้ยไม่มี movie เหรอแบบว่า movie แบบว่าก่อนที่จะเตะกันคุยกับไอ้วิลเลียมหน่อยอะไรแบบเนี้ย <laughs> ไม่มีเหรอ โอ้แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผมมา ไปอย่างนี้ดิครับมิกกี้เอาคาริกนี่ว่านึกว่ามากิริยานดูนี่ไอสัตว์เอ้ยก็มึงนี่มันเอ้า ไม่รู้กันครับทางนี้ครับ พกบาครับ โอ้โหมาซิยาวะนะหรือปอกบาไอสัตว์หลุดเดียวเข้าไปแล้ว ทางนี้ เออนั่นแหละนั่นแหละคืนมันเลยมาที่ยาวอูมาแล้ว โอ้เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยผมเรียกจุดโทษแน่นอนครับจุดโทษแน่นอนนะผมหักปุ๊บมันสกัดพอดีโอ้โหใบแดง yes ถ้าขึ้นนำตอนนี้นี่ได้เปรียบมากเลยนะนาที25เอง โอเคเกือบยิงถ้าเบา <laughs> นำแล้ว1-0 10 ตัวด้วยมา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เอานึกว่าเข้า <laughs> ผมนึกว่าเข้า ดูไม่เข้าว่ามีตวิด โอ้ยเข้าบนตะข่ายครับ โอ้ย ลูกชอ ทางนี้ดิ สวยงาม นี่ไงกูนี่โอ้โหออฟไซด์มันอะทุกคนทำเสียกันนะ <laughs> ผมพยายามเชื่อมเกมแบบว่า คอยเชื่อมเกมอะดูมันทำเสียกันโอ้ตายแล้วนี่ เป็นช่างเชื่อมไอสัตว์ นี่ไง กูเล่นเหมือน CAM เลยเนี่ยยิงกันโอ้ <laughs> คือบอทเนี่ยมันเชื่อมเกมสวยๆเนี่ยมันไม่เป็นครับต้องคอยมาเติมเกมต้องทำเกมอ่ะรอให้บอทมันคอยทำเกมให้เราไม่ได้แดกครับมันเคาะไปเคาะมาอะไรแบบเนี้ย สวยมากมาต้า คืนมามาต้า มาต้าคืนมาโอ้โหตาช้าแล้วป๊อกบาแล้ว โอ้โหสวยไอ้เหี้ยมันไม่มีมุมอ่ะ โอ้ ยังไม่ได้อีก เราไปรอแถว2ดีกว่านัดนี้สงสัยไม่ได้ยิงนะแต่เล่นดีนะฮะ 8.1 นะฮะเฮ้ยขอ <laughs> ขอ ผมชอบมายืนแถว2นี่แหละ ดูครับโอ้โหแตะบอลมายิงเลย โอ้สุดยอด เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
All right, lads, listen up.
มาปลุกใจกันเฮ้ยใครเมียใครเมียมูเหรอ
Exciting times, gentlemen.
ซูซานเวล
I'm going to guess you're all familiar with the league table. Now, a couple of months ago, Andy, Mr. Butler,
อ่าฮะ
spoke about us mounting a title challenge. Well, thanks to you all, that potential has now become a very real prospect, which is why I'm asking you all to give everything between now and the end of the season. I'm asking you to believe in yourselves and in each other.
ปลุกเล้า
Our fans expect us to deliver. Winning trophies is what they live for. Keep your focus, maintain your form, and in a few weeks, you could be holding aloft that Premier League trophy. It could be your names forever written in this great club's history. It's in your hands, gentlemen.
เมียมูรินโญ่เหรอวะ <laughs> มึงพูดอะไรสักคำหนึ่งก็ได้มูรินโญ่
This is the part of the season when champions are made.
โอเค
When history gets written. So get out there and take what's yours!
สปาร์ตัน <laughs> มีมันแตะบอลแล้วด้วย มันแตะบอลแล้วด้วยนะ มา นี่ไงมงชงโอ้ไม่ได้ ดายุ อุ้ยโดนเสียบ ดูนี่ โอ้เกือบเข้าลูกนี้ยิงสวยว่ะ ยิงยากนะลูกนี้บอลมันจากข้างหลังแล้วมันวนเล่เลยครับ โอ้ลูกนี้เฉียวเหรอดูนี่น่าเข้ามากเลยฮะยิงยากมากโอ้โหโคตรเฉียวอ่ะ มาสิยาว โอเคให้ลูนี่คืนมาดิสวยงาม โอ้โหไอ้เหี้ยทำไมไม่ใช่ยิง ทำไมไม่ยิงขวาวะให้มันแปรนะผมให้มันแปรครับแต่ทำไมมัน เฮ้ยระวังไอ้เหี้ยไอ้โดนแน่เลยว่ะแม่งยืนกันโอ๊ยไปช่วยดีกว่าอีเนี่ย โอเค โอเคเร็ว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 ลูนี่ ไป เอาช้าแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ลูนี่โอ้ โอ้ โหเกือบได้ โอ้มัน ฮันเตอร์ให้ชไนเดอร์ลิน เอาแล้วดูชไนเดอร์ลินมาทำอะไรวะนะมันงงหรือไงมันงงบอลหรือไงนะไอ้เหี้ยเหมือนเด็กไม่เคยเตะบอล งงอะไรของมึงวะ เวลาจะหมดอยู่แล้ว กูต้องลงไปช่วยไหมเนี่ยกูเหนื่อยจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย พวกมึงก็ไม่เข้ามาแย่งกัน ลงไปเตะแบบควายๆเอาไปเฮียกูเหนื่อยแล้ว วิ่งไม่ไหวแล้ว โอ้ อีแน่ ขยันเหลือเกินกูเนี่ย อีแน่ก็พวกมึงไม่ช่วยแย่ง เฮ้ย นั่นไง ยิงโอ้โหไม่ได้วะ สุดๆแล้วกูว่าเอื้อมสุดๆแล้วนะสุดเอื้อมแล้ว มาต้าอ้าวติดอีกสมอลลิงวันทูกันแล้ววันทูโอ้โหขืนไม่ตรงอีก แม่งเลยผมโคตรหงุดหงิดเลยเพื่อนร่วมทีมเกมนี้นะฮะนั่นไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยครับอ้าวโดนเปลี่ยนตัวออกเลยนะครับเพราะมันเหนื่อยครับ มันเหนื่อยอ่ะสลาตันลงแทนนะอาจจะชนะก็ได้นะจบเกมชนะ 3-0 ตะกี้ผมออกมานาทีเกือบ90ใช่ไหมมึงไปยิงตอนไหน 3-0 ถามจริง มึงยิงตอนไหน มึงยิงได้ไงเอาละครับผมต่อไปนัดสุดท้ายนะครับ FA ครับรอบชิงชนะเลิศกับลิเวอร์พูลแต่ว่าผมเป็นตัวสำรองครับผมเป็นตัวสำรองนะครับต้องมาดูกันว่าจะยังไงหนอ อ๋อเป็นตัวจริงครับได้ลงเป็นตัวจริงครับโอ้โหตายแล้วตอนแรกนึกว่าเป็นตัวสำรองอันนี้นัดชิงแล้วใช่ไหมความฝันของปู่เรา FA ครับเวมบลีย์สเตเดียม มาที่จนได้ครับ
Yeah, that?
ครับผม
That's the real magic of the FA Cup.
อือฮึ
That's what today's all about. Passion, blood and thunder. Today, you have a chance to become more than just a player.
ปลุกใจอีกแล้วทำไ
Today, you have a chance to become FA Cup winners.
มอีบาตะกี้เตี้ยจัง
Stick together. Believe in yourselves and you will be victorious.
ทำไมอีบาตัวเตี้ยจังอะ
Win, and you will become legends!
เย้ เราจะกลายเป็นตำนาน แต่เราไม่เคยเปิดได้ตำนานเลย โอเคมา แน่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 ไม่มาแตะกันใหญ่มาแตะกันใหญ่อีบาเอาด้วยเหรอ มึงเป็นพระเจ้าแล้วจะมาเตะบอลอะไร Let's go ปะ ไอ้แยะเจออีกแยะ
I can't wait to see the look on your face when I lift that cup.
<laughs> เออ มา
In your dreams, mate. You know, I ain't got a prayer that I am gonna destroy you.
<laughs> That right? You want to know why I used to hang around with you?
Not interested.
Because your granddad had connections in the game. End of. You were nothing to me. Not even half the player I am.
อู้
Just like your dad. Nothing.
อุ้ยต่อยกันเลยไหมเฮ้ย เฮ้ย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 
On the pitch, Alex. You'll have your chance.
เฮ้ย แม่งเอ้ยมันพูดแบบนี้
I'll see you out there.
เดี๋ยวมึงเจอ กูเสียบมึงไอ้ใบแดง
Come on, boys.
โอ้มันพูดแบบนี้
Let's get at 'em.
โอ้โหพูดแบบนี้ไม่ไหวแล้วว่ะเฮียมันเป็นคนยังไงของมันวะ สวยงามไหม โอ้โหสัตว์เอ้ยเดี๋ยวไม่ได้อีก โอ้จังหวะแรกเป็นของเราครับแต่ว่าไม่ได้ประตูครับ เมมฟิสเป็นตัวจริง กูเพิ่งเคยเห็นเนี่ยเมมฟิสเป็นตัวจริง สงสัยมาติยาฟอร์มตกขนาดหนักโอ้โหแต่ว่าจ่ายลูกนี้สวยครับแต่ว่าผมช้าครับผมช้า โอ้สงสัยมาซิยาฟอร์มตกขนาดหนักว่ะ โดน drop ทางนี้ ไอ้ยามึงจับบอลเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยรั่วโอ้อะไรวะ มาแล้วตรงกลางมีใครปะวะ ไม่มีใครเลยเหรอ ล็อกมา ยิงโอ้โหใช้เห็นแก่ตัวไปหน่อยวะ เอา โอ้ไปแล้วเบอร์นาร์ดลีลี่ ไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะ อะไรของมึงวะ ไปแล้วลูนี่ไปแล้วหลุดครับรั่วครับกองหลังรั่วครับ yes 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 โอ้ตอนนี้โอ้โหบทจะคมมันก็คม บทจะคมมันก็คมครับผม FA ครับ Final ตอนนี้นำแล้ว1-0โอ้โหจากการจ่ายของผมเองนะฮะ ดูดิ บทจะคมมันก็คมคมว่ะลูนี่ ปันลูนี่ก่อนลูนี่ส่งมาสวย โอ้โหปัดได้ไง โอ้โหสามเหลี่ยมปัดได้ไงวะฮอลลีวูดกูต้องทำประตูให้ได้ไอสัตว์ นัดชิง FA ครับ สวย มึงจะยืนชักว่าวทำไมเล่า จ้องหน้ากูอยู่ได้ ออฟไซด์แล้วน่ะ ไม่ออฟไซด์ เฮ้ยลูนี่ยิงสวยว่ะโอ้ลูนี่นัดนี้มึงระเบิดฟอร์มเทพว่ะลูนี่นัดนี้ระเบิดฟอร์มเทพครับโอ้โหฮันเตอร์หมองเลยครับเจอลูนี่ไปสัตว์ ตัวขโมยซีนครับผม นี่ไงอันเดอร์เอเรล่า อันเดอร์เอเรล่านานๆลงทีนะฮะเอ้าอะไรของมึงวะกูไม่แปลกใจทำไมนานๆลงทีมันนี้มันนัดรวมตัวสำรองของแมนยูครับ <laughs> มีตั้งแต่ปลายชวายไทเกอร์อะไรอย่างเงี้ย ฮันเตอร์ ดูเมมฟิสโอ้เมมฟิสคิดเมมฟวยนิวชวายไทเกอร์อะไรเงี้ยผมเพิ่งเคยเห็นมันลงเลยเนี่ย ปลายให้เมมฟิส อ่าฮะ ฟิวโจนเงี้ยอุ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 ้ย ดูดิโอ้โหก็แม่ แต่มันจ่ายสั้นไหมผมได้นะอุ้ย วิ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 มีช่องมีช่อง ติดบล็อกอีกอะ เย้ เอาจนได้ครับผมมา ยิงสุดถนัด ตอนแรกติดบล็อกครับผมแล้วก็พลิกมาสวยมากพลิกหลอกมาสวยมากแล้วก็เบียดโอ้โหเกือบติดชไวนี่แล้วสวยงามมากอเล็กฮันเตอร์3-0แล้ว perfect ครับผม perfect หมดยังเรียบร้อยครับผม
3-0 here as the final whistle goes.
3-0นะครับแกเรตวอลเกอร์ยังไงคือใครครับ
That's confirmed their place on the roll of honour in such a marvellous competition, a global competition, a historic competition.
คือใคร ครับผม เรียบร้อยครับผม FA ครับ
They are now on the list of winners of the Emirates FA Cup.
ผู้ในพรีเมียร์ลีกครับผม แต่ถ้วยยุโรปไม่ได้ ไปคุยอะไรแกเรตวอล
Yeah, it's a day these boys will never forget
เกอร์ อะไรของมึงนัดนี้เงียบกิ๊บ
for as long as they live.
เลยครับ
It's a marvellous feeling down there,
ได้แชมป์ เรียบร้อยครับผม FA ครับ อย่างง่ายดายนะฮะ 3-0แหมอเล็กฮันเตอร์
and they've got to just suck it all in.
ยังไงเกเรตวอลเกอร์เศร้าไอ้สัตว์ เข้าไปปลอบมันนะหรือเข้าไปด่ามันดี เราต้องมีน้ำใจนักกีฬา เมื่อกี้มึงด่าพ่อกู โอเค มึงย้ายเถอะย้ายจากทีมนี้เถอะ <laughs> ไม่พูดอะไรกันนะฮะ มึงย้ายออกจากทีมนั้นเถอะ มีรับถ้วยไหมครับ มีรับถ้วยไหม
Well, it is the most famous domestic club competition in the world, the oldest, still
รับถ้วยครับ ผม FA ครับ
widely celebrated. And to go up to collect the FA Cup, Alan, you've done it.
Yeah, it's a magnificent feeling, and these players, I think defensively, they owe those
เด ปายเป็นคนโยถือเหรอ อ๋อฮันเตอร์ กูตกใจมึงว่าเดปายเป็นคนถือ
defenders a big pat on the back because their success has been based on that.
ทั้ง ฤดูกาลไม่เห็นหน้ามันเลยเอเลล่า เย้ อ๋อคือนัดนี้ตอนมันเปลี่ยนตัวสำรองไงเอเลล่ามันเปลี่ยนตัวสำรองมาแทนลูนี่ใช่ไหมมันก็เลยเป็นกัปตันทีมนะครับได้ถือถ้วยแทนนะครับผม โอเค เอฟครับ เฮ้ย
Well, they're going over to
สุดยอดโอ้โหเอเลเตอร์ถือถ้วยโคตรเท่เลยว่ะ
their supporters now.
หลั่นล้าหลั่นล้าเลยครับ
Come on! Oh, yeah! Not bad for a prima donna.
สลาตันแม่งตัวประกอบว่ะ เฮ้ย ไม่พูดอีกอะ ก็แม่งไม่มีบทเลย
You did yourselves proud. This club,
เป็นใบ้เหรอวะ
those fans, you did us all proud today. Whatever else has happened this season, I want you to remember this moment. Because this belongs to us! Yeah!
เย้
Come on!
Seems it brought us luck after all.
<laughs>
Here. If anyone deserves this today, it's you, lad.
โอ้
Well, what are you waiting for?
<laughs> สักพักหล่นในสัตว์ <laughs>
Oh,
อันนี้อะไรฟีฟ่าเนี่ย
check this guy out, mate. What is he doing in the Prem?
<laughs>
He plays like my gran. Should be me.
It will be me.
เอ้ยเดี๋ยวมึงก็ได้เล่นนะ
You know, it feels weird not training.
จบฤดูกาลไง
Take it easy. Take a load off. I mean, they'll have you shuttle running and eating salads again before you know it.
It's true that. Can you get that, Mum?
ใครมาวะ
Wouldn't want to tear you away from your important football match.
ไมเคิล
Love you.
Thank you.
Yeah, right.
Catherine, how's that new job treating you?
กูรู้มีคนเดียว
Oh, it's really good. Got me travelling a lot, though. I'm in Barcelona next week.
Oh, I love Spain. Nice one.
เฮ้ยส
So what are you two doing sitting around?
เปนอะไรเอ่ยอะไร ไม่รู้สเปน
Shouldn't you be shuttle running or something?
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
And what do you care about me for, Michael?
เกินอะไรหรือ เปล่า
I care about all my clients.
<laughs>
Danny, I need to talk to you.
My clients.
เฮ้
No, I'm serious. I've been getting calls about you, lad.
เอ๊ะ
Let's talk then.
เอ๊ะ
After I'm done thrashing our boy here, though.
What? Not happening. So what's up then, Michael? Actually, Jim called. Said he needed to talk to me. Good luck. So, what is it you wanted, Jim?
ว่าไงพี่จิ๋ม
Right, here.
โอ้สุดเจ๋งเลยอ่ะมันเซ็นชื่อให้อ่ะ
Get a good price for that online.
You know, it was never about the money, Jim.
เซ็นชื่อให้ครับสุดยอดครับ
Whoa, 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 hold on.
ในสุดก็ซื้อใจได้แล้ว
What can I do for you, Mr. Butler?
Call me Andy. Hey, just wanted to say well done, lad.
Eh?
เอ้า
You what? Too busy playing video games? Put on the sports news.
เอ๊ะ
What are you talking about?
ข่าว
Alex Hunter continues his meteoric rise as his name features on the list of likely players to be named to the England squad.
<laughs> ทีมชาติ
No doubt a day filled with excitement in the Hunter household.
No way.
But what does it mean for England's chances at the next World Cup?
ติดทีมชาติไปบอลโลกครับผมเอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับซีรีส์นี้นะฮะดำเนินมาอย่างยาวนานเหลือเกินก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะผมที่คอยติดตามซีรีส์นี้มาโดยตลอดนะฮะอวสานไปเรียบร้อยได้มาแล้ว Alex Hunter Ultimate Team ครับสำหรับโหมดเนื้อเรื่องมันค่อนข้างจบครึ่งๆกลางๆไปหน่อยนะผมคิดว่ามันน่าจะมีต่อภาค2แหละซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆเลยนะคืออยากรู้ว่าอนาคตของ Alex Hunter เนี่ยเรารู้สึกผูกพันกับมันใช่ไหมก็อยากรู้นะครับผมว่าอนาคตเนี่ยมันจะยังไงต่อติดทีมชาติแล้วภาคหน้าอาจจะไปโฟกัสเรื่องบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอาจจะได้ย้ายทีมข้ามยุโรปอะไรแบบนี้ก็ได้ทำเป็นเล่นไปนะครับผมก็ต้องคอยติดตามนะสำหรับภาคต่อไปถ้ามีผมก็ทำอย่างแน่นอนนะฮะก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะฮะแล้วก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนเมื่อวันหน้าผมสวัสดีครับ